เรื่องเล่าผีนางไม้ การครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ ก้อง เขาเป็นคนชอบเที่ยวป่าล่าสัตว์และหาของป่าเพื่อนำมาขายวันหนึ่งก้องได้ยินจากชาวบ้านว่าบริเวณเชิงเขาลึกเข้าไปในป่ามีไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ต้นหนึ่งสูงเด่นสวยงามมากใครไปเห็นก็มักจะเผลอมองจนหลงไหลแต่ชาวบ้านก็เตือนกันว่าอย่าเข้าใกล้ต้นไม้นั้นเพราะมีผีนางไม้สถิตอยู่ ก้องไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะเขาเดินเข้าป่าไปจนถึงต้นไม้ใหญ่กลางหุบเขาเมื่อมองใกล้ๆก็รู้สึกเหมือนมีเงาผู้หญิงผมยาวดำสนิทนั่งพิงลำต้นรอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนเชิญชวนก้องจึงเดินเข้าไปใกล้ทันใดนั้นกลิ่นหอมประหลาดโชยมาเหมือนดอกไม้ป่าเขาเห็นหญิงสาวรูปงามในชุดขาวนวลยืนยิ้มอยู่ใต้ต้นไม้สายตาเธอสะกดจนก้องขยับตัวไม่ได้เจ้ามาทำไมถึงถิ่นของข้าเสียงของเธอดังแผ่วเบาเหมือนลมพัดแต่กลับก้องหูจนขนลุกก้องพยายามจะตอบแต่เสียงกลับขาดหายหัวใจเต้นแรงราวกับถูกบีบรัดนางไม้ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้จนเขามองเห็นดวงตาดำสนิทไร้แววและรอยยิ้มที่เริ่มบิดเบี้ยวก่อนที่สติของก้องจะดับวูบเขาได้ยินเสียงกระซิบเย็นเยือกว่าจากนี้เจ้าจะไม่มีวันออกจากป่านี้ได้อีกรุ่งเช้าชาวบ้านออกมาตามหาแต่พบเพียงรองเท้าของก้องวางอยู่โคนต้นไม้ใหญ่และกลิ่นหอมแปลกๆของดอกไม้ป่ายังคงอบอวลอยู่รอบๆไม่มีใครเห็นก้องอีกเลย